ครับยายป่วยเป็นอะไรมาความดันหรือว่าเบาหวาน
ความดันสูง ไขมัน
ก็ปกติคือมาหาที่อนามัยนี่ตลอดเนาะ
ตอนก่อนนี้รับยาอยู่โรงพยาบาลอยู่2-3 ปี
ครับ ตอนนี้ก็กินยาอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ก็มาทุกเดือนไง
โอเคแล้วมันดีขึ้นไหมดี หรือว่าทรง
บางเดือนมันก็ดีนะถ้าเดือนไหนยายทำงานหนักกับความดันมันก็คุมไม่ค่อยอยู่
ๆมานานยังเบาหวาน
ยังไม่ได้สมุดหรอก ทีแรกอะลูกเขาซื้อไอ้พนันมาให้กินอะ เงาะลำไยอะไรต่ออะไรอะ
อืม
กินวันละกระป๋องเลย
อ๋อมาหาหมอตลอดไหม
ก็ไม่ขาด ยากินไม่ขาด
อ๋อดีแล้ว
ก็ทางโรงพยาบาลก็ยกเขาส่งมา
เป็นเบาหวานมานานยังครับเป็น
นานแล้ว
ประมาณกี่ปีแล้วคุณยายจำได้ไหม
โอ้มันตั้ง10 กว่าปีแล้ว
เนาะกินยามาตลอดเนาะ
นะ
มีอาการขึ้นลงอะไรบ้างไหม
ไม่ ไม่มีเท่าไม่ค่อยมีอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรลูกแรงไปหน่อยลูก
เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวแล้ว
ล้างไหมอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เราจะมาจากไหนจะเป็นใคร ยินดีที่ได้พบกัน ยินดีที่ได้พบกัน ร่วมกันเป็นผู้เรื่องราวเราใจเราผูกเกี่ยวสำคัญร่วมกันสังคมดีงาม พวกแมวผ่านมาเห็นเปิดตู้เย็นก็ตู้เย็น ช้างแงะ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 ช้างแงะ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  อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เดินนะครับลักษณะการเดินนะครับ เราจะเดินนะครับ จากโรงเรียนเสนวานะครับ ไปกลับขบวนนะครับ แล้วก็พบกลับมาที่นี่นะครับ ในระหว่างการเดินนะครับอสมที่มีทรายอเบตก็แจกทรายอเบตนะครับน้ำถ่ายรูปไปไหม แล้วถ้าเดินจังหวะเพี้ยน ช่วง
เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาสิ่งศาสตร์รับใช้สยาม สร้างเกียรติเรื่องชื่อลือนาม คุณงามความดีศรีนครินทร์ ธงเท่าแดงคงสะบัดลมพัดพลิ้ว เป็นเท่าทิวคนดีไม่มีสิ้น ให้ลำชื่อลือชาศรีนครินทร์ วีโรทั่วพื้นถิ่นแผ่นดินไทย